เอาจะ
อาการของคนเพิ่งหายป่วยนะคะ แล้วก็ขยันผิดปกติ แน่ใจนะคะว่าจะไม่กลับไปป่วย
อัดวิดีโอไว้ด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ว่าเขาดื้อค่ะ <laughs> มีคนดื้อหนึ่งอัตรา
ไม่ดื้อ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เขามาเอง <laughs> เขามาทำเองนะคะ ห้ามแล้วค่ะ คลิปนี้เป็นหลักฐานนะคะ
แหม
นี่คืออะไรคะ
ยอดมะพร้าวครับ ลองคอมเมนต์มานะว่าจะทำอะไรกินกัน
ค่ะ เนี่ยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ